ผมมีเรื่องบ่อนหน่อย บ่อนเนี่ยหลังจากที่ทางกองปราบเนี่ยบุกจับบ่อนในนครบาล5ก็คือที่บ่อนแม่โฮ้แล้วก็บ่อนอ้วนอุดมสุขแล้วก็มีผู้การนครบาล5ไปถึงผู้กำกับสารวัตรอะไรถูกย้ายกันไปเนี่ยนะฮะตรวจสอบกันอยู่
ผู้กำกับสน.คลองตันแล้วก็ผู้กำกับสน.บางนาใช่ไหมฮะสองพื้นที่
สองพื้นที่นะครับ ก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า ตอนนี้เนี่ยบรรดาบ่อนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยบ่อนใหญ่ๆที่เราเคยได้ยินชื่อนะครับอย่างบ่อนกิ่งเพชรย่านเพชรบุรี มีการประกาศปิดให้บริการชั่วคราวอย่างกระทันหันไม่มีกำหนดนะฮะ แล้วก็มี บ่อนลอยฟ้าในซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาในพื้นที่รับผิดชอบของสน.บางยี่ขันนี่นะครับ ก็ มีการประกาศปิดเช่นเดียวกันนะครับ คือคืน วันที่ตำรวจไปจับเนี่ยบ่อนลอยฟ้าที่สน.บางยี่ขันเนี่ย มีจริงๆทางกองปราบเนี่ยจะบุกเข้าไปที่นั่นด้วยนะฮะแต่ว่ามีรายงานบอกว่า มีตำรวจบางคนที่อยู่ในท้องที่เนี่ยเหมือนกับส่งซิกมายังบ่อนล่วงหน้าทางบ่อนก็เลยต้องมีการประกาศให้นักพนันเนี่ยรีบแลกชิปคืนโดยเร็วแล้วก็ทยอยออกจากพื้นที่ให้หมดภายใน2ชั่วโมง พูดง่ายๆคือข่าวรั่ว พอข่าวรั่วปุ๊บก็เลยไม่ได้มีการจับกลุ่มที่นี่นะครับแล้วหลังจากนั้น ค่ำวันที่24เนี่ยบ่อนลอยฟ้าที่นี่ก็กลับมาเปิดอีก แต่พอเห็นว่าผบ.ตร.เนี่ยเอาจริงตอนนี้ประกาศปิดไปแล้วนะฮะ ปิดอย่างไม่มีกำหนดนะครับ แล้วก็ อย่างที่เราทราบกันนะว่ากำลังตำรวจคอมมานโดกองปราบครั้งนี้เนี่ยปฏิบัติการภายใต้การบังคับบัญชาโดยตรงจากผบ.ตร.
ครับ
ไม่ได้มีการผ่านการสั่งการจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องแล้วก็พอจับกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจกองปราบก็รายงานตรงไปที่ผบ.ตร.
เอาเลยโอ
ก็ผ่านท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์อีก
้
ก็เลยทำให้มีกระแสข่าวว่าดีไม่ดีเนี่ยตำแหน่งผบชน.เนี่ยมันสั่นคลอนหรือเปล่า
แล้วพอดีช่วงนั้นท่านคำรณวิทย์ไม่อยู่ด้วยใช่ไหมเห็นไปฮ่องกง
ครับ ไม่ ก็ตามข่าวบอกไปฮ่องกง
ตามข่าวบอกไปฮ่องกง ซึ่งเจ้าตัวก็วันนี้คุณคำรณวิทย์ก็ออกมา
ครับ
ให้สัมภาษณ์นะฮะ
ปฏิเสธ
ปฏิเสธว่าไปฮ่องกงไปพบคุณทักษิณนะฮะ ปฏิเสธนะฮะ
ปฏิเสธว่าไม่ได้ไปพบ
ไม่ได้ไปพบ แล้วก็ที่บอกว่าเนี่ย อาจจะถูกย้ายไปออกไปจากผบชน.นะฮะไปสลับกับมีตำแหน่งด้วยนะฮะมีตำแหน่งที่จะไปด้วยนะครับก็คือตำแหน่งเดิมของคุณคำรณวิทย์นั่นแหละ
ครับ
อืมอืม
ก็มาจากตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะคุณคำรณวิทย์ก็บอกว่าก็แล้วแต่ผู้บังคับบัญชา ไม่ยึดติดกับตำแหน่งเพราะก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าบชน.เนี่ยมันโอ้โหใช้ผู้บัญชาการเปลืองมากนะฮะ 4 ปี
อืม
5 คนถ้าผมจะเป็นคนที่ 6 ก็ไม่เป็นไร
อื
นี่
ม
นะฮะ ก็ แหมข่าวคราวนี้มันจะดูมันจะไปจบที่อะไรยังไงแต่ว่าบ่อนลอยฟ้าในซอยข้างโรงพยาบาลเจ้าพระยานี่ดังมากนะ
โอ้โห
ดังมากๆนะคุณธีระนะ
เออ
เผลอๆถ้าเกิดไปในย่านนั้นน่ะไปในย่านแถวปิ่นเกล้าย่านฝั่งนู้นเนี่ยนะฮะถ้าเรียกแท็กซี่บอกแท็กซี่ไป บ่อนลอยฟ้าเผลอๆไปถูกนะ
พูดแค่นี้เอง เออ
โอ้โหแบบดังมากอะ
อืม
นะฮะดังมาก
มันเป็น บ่อนนี้เป็นข่าวมาหลายครั้งแล้วนะ
ๆหลายปีแล้วด้วย
ใช่
หลายปีเป็นบ่อนที่แบบโอ้โหแบบ ต้องบอกเส้นใหญ่จริง
ครับ
เออ
ๆนี่นะ